สวัสดีครับทุกท่าน V-Cross สามจุดศูนย์ โฟร์ บาย โฟร์ ปี สองพันยี่สิบสี่ นะ จะบุกป่าฝ่าดงนี่คันนี้เลยนะฮะ มาดูรายละเอียดกัน คันนี้มีอะไรบ้าง สวยงามไม่พอ บึกบึนไม่พอ แก่งไม่พอ นี่ฮะ เสริมชุดล้อ จากเกอร์ไดนานะครับ จากเลนโซ่นะครับ แล้วก็คิ้วล้อมาจากโรงงานสวยๆแบบนี้แหละ แล้วก็ยางโตโย Open Country อาร์ ที ดอกยางใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ออฟรถได้ on รถได้นะครับ เสียงไม่ดังนะฮะ สวยๆด้วยขอบขาวด้วยนะครับ เต็นท์ ไอรอนแมน สี่คูณสี่ นะครับ เป็นเต็นท์บ้านพกพาไปได้สะดวก แบกไปแบบนี้เลย อยู่บนราว rack หลังคาทูเล่นะครับ ไปแบบนี้เลยทุกท่าน เอาไปแบบนี้นะครับ คันนี้ไปแบบนี้ไปไหนนอนนั่นค่ำไหนนอนนั่นนะครับ ไปได้ทุกที่นะครับ บันไดข้างมาด้วยชุด Hamer นะครับ ทั้งสองข้างนะครับ บันไดข้างเหล็กทั้งชิ้นนะครับ บึกบึนปะทะได้ขูดได้นะครับ ลุยได้ไม่ต้องกังวลเรื่องนี้นะครับ สวยๆ คันนี้นะครับ อาจจะเคยเห็นไปแล้วบ้างในการรีวิวในช่องต่างๆ แต่วันนี้มาดูรายละเอียดการคร่าวๆ ให้พอเป็นน้ำจิ้ม หรือว่าให้พอเป็นแบบว่าคอนเซปต์ในการแต่งรถแล้วกันนะครับ ท้ายเดิมจากโรงงานไฟเบรกหรือไฟท้าย Triple Armor นะครับ มี ขอบตัว sport bar จากโรงงานมาให้นะครับ สติกเกอร์ diff lock นะครับจากโรงงานนะครับ ก็ชุดท้ายเดิมๆจากโรงงานนะครับ ส่วนความสูงนะครับช่วงล่างก็ไม่ได้ปรับอะไรนะครับ เคสนี้ก็เป็นช่วงล่างเดิมนะครับ แต่เพียงแค่ว่าเราตกแต่งรอบคันให้สวยงามจากร้านนากมลการยาง เค เอ็ม Racing นั่นเองนะครับอ่ะชุดอุปกรณ์เซตพวกนี้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นล้อยางหรือว่าบันไดข้างหรือว่าเต็นท์หรือว่าราว rack หลังคาสั่งได้จากที่นี่ได้เลยนะครับ จัดตกแต่งให้นะครับ พร้อมกับลงตัวรถให้นะครับ ติดให้แบบนี้เลยจากโชว์รูมนะครับทุกท่านนะฮะอ่ะคลิปนี้นะครับ สวยๆกับ V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ สามจุดศูนย์ สี่คูณสี่ คันนี้ก็ สั่งจองได้รับได้แต่งได้แบบนี้เลยอ่ะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ